นะคะ นี่คือข้อกล่าวหาทั้งหมดสำหรับ
อืม
6 รัฐมนตรีนะคะ
ครับทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของบรรดาผู้ที่ถูกกล่าวหาแล้วก็พรรคของแต่ละท่านนะก็ต้องจัดกระบวนทัพกันมาเหมือนกันอย่างทางด้านนายกรัฐมนตรีก่อนเลยแน่นอนว่าต้องถูกพุ่งเป้ามากที่สุดแล้วก็ใช้เวลาในการอภิปรายมากที่สุดด้วยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีรายงานข่าวว่าหลังจากการประชุมครม.นะครับทางด้านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มอบหมายให้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคนใหม่เลยคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกแดกนะมาตอบคำถามแทนซึ่งคุณธนกรก็บอกว่ายืนยันนะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยพร้อมอยู่แล้วที่จะชี้แจงด้วยข้อเท็จจริงและเจตนาที่บริสุทธิ์เพราะว่าอย่างการทำงานในการแก้ไขปัญหาโควิด
ค่ะ
-19 เนี่ยก็ดำเนินการตามที่กระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้เสนอมา ถอดคำพูดตรงนี้หมายถึงว่านายกเนี่ยสั่งการให้การดำเนินการแต่ผู้เสนอคือกระทรวงสาธารณสุขถูกไหมฮะแล้วก็บอกว่ามีการหารือกับทุกฝ่ายก่อนด้วยและได้ดูแบบอย่างความสำเร็จจากต่างประเทศไม่ใช่ตามใจชอบนะ ส่วนเรื่องเสียงโหวตในสภาจะออกมาเป็นยังไงนั้นก็ให้เป็นไปตามกลไกสภาจึงไม่ได้ห่วงอะไร ส่วนเรื่องการชุมนุมนอกสภาวันที่2วันพฤหัสนี้นะครับของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนั้น คุณธนกรก็บอกว่าการชุมนุมจะ2จะ3จะวันไหนก็ตามเนี่ยนายกท่านก็กำชับเจ้าหน้าที่ให้ดูแลขอความร่วมมืออย่าทำผิดกฎหมายอย่าละเมิดสิทธิผู้อื่นการชุมนุมเป็นกระบวนการทางประชาธิปไตยทำได้แต่ต้องไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่นด้วยแล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าต้องปฏิบัติตามหลักสากลและฝากถึงประชาชนว่าขอให้ระมัดระวัง อันนี้ฝั่งนายกรัฐมนตรีผ่านท่านโฆษก
ค่ะ ค่ะช่วงหลังนายกรัฐมนตรีจะไม่ค่อยพูดกับสื่อตรงๆเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นการลดแรงเสียดทานแหละนะคะ
ใช่ อืม
ก็เปลี่ยนโฆษกใหม่แล้วก็ใช้โฆษกนี้เลยนะคะ
ครับ
ส่วนทางอีกท่านหนึ่งคือคุณหนูอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งก็จะใช้เวลาเต็มๆค่อนข้างเยอะรองจากนายกเนี่ยนะคะในการถูกอภิปรายเนี่ย
อืม ครับ
เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่ายืนยันว่าการทำงานทุกอย่างอยู่บนหลักวิชาการค่ะ
อืม
บริหารตามสถานการณ์จริง
ครับ
เพราะว่ามันก็จะมีสถานการณ์บางทีช่วงนี้วัคซีนมาไม่ทันเราจะทำยังไงอ๋อพอดีซิโนแวคมียังใครก็มาก็คงจะอธิบายไปอันนี้ที่ฉันช่วยท่านรัฐมนตรีนิดนึง
อา อา ครับ
<laughs> แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านไว้และขีดเส้นใต้3เส้นที่ท่านพูดเมื่อวานคือสิ่งสำคัญคือการทำงานทุกอย่างเลยมีคณะทำงานในทุกด้านประกอบการตัดสินใจคือท่านบอกว่า
<laughs> อืม อืม
ทำงานเนี่ยไม่ได้ทำคนเดียวไม่ได้คิดคนเดียวนะเวลาจะตัดสินใจมันต้องเคาะออกมาจากที่ประชุมจากโต๊ะประชุมมีหมอนั่งเป็นแผง
ครับ อืม อ๋อ ครับ
นะคะไม่ใช่ออกมาจากอนุทินคนเดียวท่านกำลังจะสื่อแบบนั้น
อืม ครับ
นะคะแล้วก็บอกว่าทุกวันเราทำงานเต็มที่ไม่กังวลเพราะรู้ตัวเองว่าเราเต็มที่กับทุกอย่าง
อืม
พอถามถึงเรื่องของการตั้งประเด็นอภิปรายถึงการที่กรมควบคุมโรคเนี่ยทำงานล้มเหลวและบริหารวัคซีนผิดพลาดคุณอนุทินตอบสั้นๆบอกว่าบุคลากรสาธารณสุขมีส่วนเกี่ยวข้อง
อา อืม
ต่างทำงานอย่างเต็มที่
อืม ครับ
ที่สำคัญคือไม่เสียขวัญและกำลังใจนะคะสามารถจัดการทุกอย่างล้วนอยู่บนหลักวิชาการย้ำ2
อืม
ครั้งทำทุกอย่างอยู่บนหลักวิชาการ
ทีนี้คุณอนุทินเนี่ยก็เป็นในอีกขาหนึ่งก็คือในหมวกอีกใบหนึ่งเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าสสภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมที่จะช่วยเหลือท่านหัวหน้าพรรคด้วยนะครับซึ่งก็มีข่าวว่าทางบางซุปคุณสุประชัยใจสมุทรเนี่ยก็เตรียมขุนพลไว้ถึง12คนแล้วที่มันไฮไลท์ก็คือ1ใน12คนที่จะมาเป็นแม่ทัพช่วยเหลือคุณอนุทินเนี่ย
ค่ะ
มีอยู่1คนไม่ได้อยู่พรรคภูมิใจไทยด้วยนะ
อยู่ภาคไหนอะคะเนี่ย
อยู่พรรคก้าวไกลอะ
มาได้ไงไกลเนี่ย
อ๋อคุณคารมพลพรกลาง
อ๋อ
อ๋อชื่ออยู่ก้าวไกลแต่ใจอยู่ภูมิใจไทยอันนี้เจ้าตัวเขาก็เคยยอมรับในข่าวอยู่แล้วออกมาเปิดเผยนะฮะคือตามรายงานข่าวเนี่ยแหล่งข่าวระดับสูงของภูมิใจไทยเนี่ยบอกว่า
ค่ะ
ทั้งคุณอนุทินและคุณศักดิ์สยามเนี่ยไม่ได้กังวลนะครับเพราะมั่นใจว่าปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่บกพร่องแล้วก็ทุ่มเททำงานแก้ปัญหาเต็มความสามารถทุกอย่างทำตามหลักธรรมาภิบาลไม่มีเรื่องทุจริตคอร์รัปชันส่วนพรรคได้เตรียมขุนพลไว้รับศึกอภิปรายครั้งนี้12คนนำโดยคุณสุประชัยใจสมุทรคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะคุณภราดรปริศนานันทกุลคุณณัชนนท์ศรีก่อเกื้อคุณสนองเทพอักษรณรงค์คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติและที่สื่อวงแบบขีดเส้นใต้3เส้นตาโตคารมพลพรกลางสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ค่ะแต่ก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าพอพูดชื่อมาอ๋อเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เป็นหนึ่งในรายชื่อของคณะกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่ในโควต้าของภูมิใจไทยอยู่แล้วที่เขามี4คนภูมิใจไทยหนึ่งในนั้นน่ะก็คือคุณคารมนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ ครับ ทั้งที่เป็นสสก้าวไกล
ใช่ก็คือเขาใจก็ไปอยู่นั่นแล้วฉะนั้นคนก็เลยบอกว่ามันก็ต้องทำงานนิดนึงอะไปอยู่พรรคเขาก็ต้องทำงานช่วยเหลือเขาหน่อยไปอยู่บ้านเขาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ อืม ใช่ อืม
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะรัฐมนตรีชัยวุฒนาคมานุสรณ์ยังไม่เคยถูกอภิปรายและนี่ครั้งแรกนะคะ
ครับ
ซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและในส่วนของการเป็นรองเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐด้วยเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็สัมภาษณ์นะคะบอกว่า เชื่อว่าหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆที่ตอบคำถามนี้เพราะอะไรเพราะมีคนไปวงสองชื่อไว้ว่า หลังจากการอภิปรายน่าจะมีการปรับครม.
อ๋อ
หนึ่งในสองชื่อนั้นน่าจะเป็นชื่อของคุณชัยวุฒิ
ครับ อื
คุณชัยวุฒิเลยต้องตอบคำถามนี้และบอกว่าไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆหลังการอภิปรายโดยเฉพาะในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลนะคะส่วนการแก้ไขปัญหาเรื่องของโควิดก็ยังต้องแก้กันต่อไปแล้วท่านก็บอกว่า
ม ครับ อืม อืม
ปีหน้าถ้าสถานการณ์มันดี
ครับ
มีความพร้อมค่อยเลือกตั้งดีไหมตอนนี้ช่วยแก้ไขปัญหากันดีกว่าเรื่องโควิดเนี่ยเอาให้มันจบก่อนอย่าเพิ่งมาทะเลาะกัน
อืม อ๋อ อืม ครับ
พระเอกนิดนึง ค่ะ
นะทีนี้ทางฝั่งพรรคของคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์ก็คือพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับคุณพัชรินทร์ ซำสิริพงษ์ดร.ส้มนะโฆษกของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเมื่อวานนี้ก็แถลงด้วยนะครับว่าทางหัวหน้าพรรคคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยก็ได้ประชุมกับบรรดาสสพรรคหารือเรื่องของญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่แหละแล้วก็เห็นไปทางเดียวกัน ยืนยันความสัมพันธ์ในพรรคยังคงแน่นเหนียวกลมเกลียวนะไม่เหมือนกับข่าวลือที่ว่ามีการเขย่าบัลลังก์กันแล้วก็จะคือเป็นพรรคฝ่ายรัฐบาลซะเองนะแต่จะใช้เวทีนี้นี่แหละเป็นการเขย่าเก้าอี้รัฐมนตรีเพื่อที่ว่าบางคนอาจจะอยากจะขอเปลี่ยนสลับขึ้นมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการอะไรอย่างนี้เป็นต้นคุณพัชรินบอกไม่มีแล้วไม่ใช่แค่นอกพรรคไม่ใช่แค่ในพรรคพลังประชารัฐนะนอกพรรคก็ด้วยพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็ยังคงเหนียวแน่นนะแล้วสสของพรรคบางส่วนก็เตรียมที่จะช่วยกันสนับสนุนผลงานของรัฐบาลระหว่างญัตตินี้ไม่ว่าจะเป็นแต่ละชื่อคุณไพบูลย์นิติตะวันอย่างนี้คุณพัชรินเองก็มีคุณกรณิตงามสุคนธาคุณรงบุญสวยขวัญคุณนิโรธสุนทรเลขาคุณสิริพงษ์รัศมีคุณกรุงศรีวิไลคุณเพชรภูมิอาภรณ์รัตน์อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็จะเป็นหน่วยที่ช่วยในการลุกขึ้นชี้แจงในการอภิปรายด้วย
องครักษ์พิทักษ์นายกและรัฐมนตรี
ใช่ ใช่
ตกชื่อคุณศิระไปนะเนี่ย
โอ้นั่นสิ
มีด้วยนะมีคุณศิระด้วย
นั่นน่ะสินะใช่มีคุณศิระแล้วแต่ครั้งนี้เนี่ยไม่มีชื่อองครักษ์หญิงที่ปกติเป็นหัวหมู่ลวงฟันทะลวงฟันไงคุณปรินาอ๋อเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่สสในสภาได้ถูกศาลสั่งปฏิบัติหน้าที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
นะคะ ค่ะ หยุดปฏิบัติหน้าที่ ค่ะ
ก็เลยไม่ได้มีไม่งั้นปกติคุณปรินาเนี่ย องครักษ์พิทักษ์นายกเบอร์หนึ่งฝั่งผู้หญิงเลยนะฮะ
ท่านประธานคะ นะคะก็เลยอาจจะไม่มีหน้าสวยๆนะคะเสียงใสๆของคุณปารีณาไม่เป็นไรทีนี้มาดูในส่วนของอันนั้นหน้าฉาก
อืม ครับ อ่า ครับ
หลังฉากที่ดิฉันค้างไว้ที่เราค้างกันไว้ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยปรากฏว่าพอหลังจากประชุมเสร็จในส่วนของพรรคนะแถวที่ทำการเขาอยู่ที่รัชดานะถนนรัชดาภิเษกใกล้สถานีของเราเนี่ย
อืม ครับ ใช่ครับ อืม
หลังจากนั้นเขาก็ไปนะที่มูลนิธิป่ารอยต่อซึ่งอันนี้เป็นแบบ exclusive มีสสไปเนี่ยนะคะรัฐมนตรีไปประมาณ20คนว่าอย่างนั้นนะคะแล้วพอไปถึงเนี่ยก็อย่างที่รายงานข่าวคือเขาให้เก็บโทรศัพท์ทุกคนเลยนะคะไม่ให้พกโทรศัพท์ไปอาจจะแบบไม่ให้อัดเสียงไม่ให้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ ครับ อืม โอ้ ครับ อืม
ทีนี้หลังจากนั้นก็มีการสนทนากันเกิดขึ้นคุยกันประมาณ20นาทีหลังจากนั้นพลเอกประวิตรออกมาประชุมสสต่อ
ครับ
โดยมีรายงานข่าวบอกว่าสสที่อยู่ที่นั่นเนี่ยระบายความในใจให้ทางพลเอกประวิตรฟังบอกอุ้ยน้อยใจจังเลยพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับสส
ครับ อ
ทำให้พลเอกืประวิตรก็เลยอธิบายบอกโอ้ยสสเนี่ยนะคะคือต้องเข้าใจนะว่านายกนี่เหนื่อยงานเยอะแล้วช่วงนี้โควิดก็จริงๆนะ
ม ครับ
คือนายกรัฐมนตรีเนี่ย ต้องดูแลครม.อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะแต่ถ้าจะให้ดูแลสสทุกคนในพรรค
อืม ครับ
มันต้องพลังประชารัฐไหมเพราะว่านายกเนี่ยไม่ได้อยู่พรรคพลังประชารัฐถ้าพูด
เออ นายกไม่ได้สังกัดพรรคพลังประชารัฐนะเป็นแคนดิเดตนายกตอนที่พรรคพลังประชารัฐหาเสียงว่าถ้าหากว่าฉันชนะฉันจะเลือกคนนี้เป็นนายกอย่างนี้แต่ไม่ได้สังกัดพลังประชารัฐ
ถูก ค่ะ ค่ะ ใช่ถ้าเป็นไปตามที่รายงานข่าวเขาพูดนะ
อืม ครับ
ทางพลเอกประวิตรก็อธิบายให้ฟังก็คือแบบต้องช่วยกันนะท่านก็ไม่มีเวลาอย่าเพิ่งน้อยใจกันเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าตรงเนี้ยพลเอกประวิตรพร้อมรับฟังพี่ใหญ่พร้อมรับฟังนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอให้สนับสนุนนายกจากนั้นค่ะพลเอกประวิตรก็ได้ถามกลางที่ประชุมถึงกระแสข่าวการกดดันนายกรัฐมนตรีเพื่อเปลี่ยนขั้วทางการเมือง
อืม อืม
ก็คือเรื่องของการกดดันมันก็จะมีกระแสออกมาว่าเป็นยุทธการขย่มต้นมะม่วง
ครับ ล้อยังไงฮะขย่มต้นมะม่วง
คือต้นมะม่วงเนี่ยมันก็จะมีลูกมะม่วงระยงระยางใช่ไหม
ครับ อ่า
คือถ้าเขย่าแล้วปรากฏว่าลูกไหนที่มันไม่แข็งแรงมันพร้อมจะปลิมันพร้อมจะหล่นลงมาก่อน
อืม
ก็เปลี่ยนไงก็เปลี่ยนต้นมะม่วงนี้แล้วก็เฮ้ยรอไอ้เจ้าดอกที่มันเตรียมที่จะเป็นลูกขึ้นมาเนี่ยอันนั้นจะผุด
อ๋อ ครับ อืม
ขึ้นมาแทนอะไรเงี้ย
ก็ยืมมือฝ่ายค้านในการเขย่าผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปเลย
ทีนี้ ใช่แล้วทีนี้มันมีข่าวว่าคนในร่วมเขย่าด้วยไงนะคะเขย่าเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนในการปรับครม.ใช่ไหมคะ
อืม อ๋อ อ๋อ
ทีนี้ทางพลเอกประวิตรก็เลยถามในที่ประชุมเมื่อวานนี้บอกว่ามันจริงไหมใครเป็นคนไปให้ข่าวนี้
ครับ อืม อืม
แล้วบอกด้วยนะว่านายกเนี่ยไลน์มาถามผมเลยนะ
โอ้
ว่าข่าวนี้มันจริงหรือเปล่าแล้วใครเป็นคนให้ข่าวปรากฏว่าผู้สื่อข่าวรายงานนี่ต้องบอกนะคะว่าเป็นรายงานข่าวทั้งนั้นเลย
อืม เป็นรายงานข่าวนะ
นะคะผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าพอพลเอกประวิตรพูดถึงเรื่องนี้ทำให้แกนนำที่ปรากฏในข่าวเคลื่อนไหวกดดันนายก
อืม
ทั้งร้อยเอกธรรมนัสกับคุณวิรัตเมื่อสักครู่ที่เราคุยไปเนี่ยนะคะ
ครับ
ประสานเสียงชี้แจงในทิศทางเดียวกันว่าไม่มีเรื่องเปลี่ยนขั้วก็ไม่มีพร้อมสนับสนุนการทำงานอย่างเต็มที่
อ๋อ
จบท้ายด้วยรายงานข่าวบอกว่าพลเอกประวิตรกำชับรัฐมนตรีทุกคน
ครับ
นะที่คุยกันเมื่อวานนี้บอกว่า
อืม
หนึ่งอย่าไปแจกกล้วยพรรคเล็กนะ
ครับ
เพื่อที่จะแจกกล้วยแล้วไปคว่ำนายกอย่าทำอย่าหาทำนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปแบบแจกกล้วยเพื่อที่จะให้โหวตคว่ำในส่วนของพรรคร่วมภูมิใจไทยอีก2 คนไม่ให้ทำแล้วก็ให้พยายามให้คะแนนเสียงของรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเท่าๆเฉลี่ยเท่ากัน
อืม อืม ประชาธิปัตย์อีกหนึ่งอืม ไม่งั้นมันจะน่าเกลียด อันเนี้ยต้องย้ำคุณผู้ชมว่านี่คือรายงานข่าวแต่เราเอามาอัปเดตให้ฟังเพราะว่าตอนนี้ทุกสื่อเนี่ยรายงานเรื่องรายงานข่าวนี้กันหมดเลยแต่เราก็ต้องบอกคุณผู้ชมตรงๆว่ามันคือรายงานนะจริงไม่จริงยังไม่รู้แต่ย้อนกลับไปที่เมื่อสักครู่เราสัมภาษณ์คุณวิรัตคุณปุ้ยถามเรื่องนี้ว่ามีการไปพบพลเอกประวิตรที่ตรงนี้หรือไม่คุณวิรัตไม่ได้ปฏิเสธถูกไหมฮะคุณวิรัตบอกว่าอะไรที่เป็นความลับก็ต้องเป็นความลับต่อไปแล้วก็บอกด้วยว่าเรื่องของการปรับครม.เนี่ยเอาไว้หลังอภิปรายให้ค่อยมาถามใหม่ตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่จะพูดได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
แปลว่ามันมีมูลหรือไม่มีมูลอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมคิด
ค่ะทีนี้ย้อนกลับไปนิดนึงที่ดิฉันพูดว่าให้ฟังว่าชื่อของคนที่ไปที่มูลนิธิป่ารอยต่อนี่มีชื่อไหนบ้างที่เป็นรัฐมนตรี ปรากฏว่า